ตื่นตาเมืองลับแลสุดลึกลับแห่งสปปลาวหลายคนยกให้เป็นมรกรนครแห่งเพชรพระอุมาเมืองลับแลที่เคยเกล่าวขานกันหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าตำนานแต่เมื่อมาพบกับหมู่บ้านสุดลึกลับแห่งนี้ที่สปปลาวก็จะเห็นได้ว่าเมืองลับแลนั้นมีอยู่จริงซึ่งชาวเน็ตหลายคน ยกให้ที่นี่เป็นดั่งมรกตนครแห่งเพชรพระอุมากำลังเป็นที่หือหาในโลกโซเชียลกับภาพบรรยากาศการเดินทางเข้าสู่หมู่บ้านรับแลแห่งหนึ่งในสนปปลาวที่ต้องเดินผ่านถ้ำเข้าไปก่อนจะเข้าสู่หมู่บ้านที่ซ่อนตัวอยู่อย่างลึกลับโดยผู้ชายเฟซบุ๊กชื่อชีวิตนี้น้อยนักน้อยนักชีวิตนี้ได้โพสต์ภาพไว้ในกลุ่มเฟซบุ๊กลุยป่าเป็นภาพบรรยากาศการเดินทางเข้าสู่หมู่บ้านรับแล เมืองคุนคําแขวงขาม่วนสอปปาลาวและได้ให้ข้อมูลว่าหมู่บ้านกระตืบแห่งสอปปาลาวหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในหมู่บ้านลึกลับที่สุดเพราะมีทางเข้าเพียงเส้นเดียวหมู่บ้านกระตืบขึ้นชื่อในเรื่องของความลึกลับเพราะพื้นที่ตั้งรวมถึงบรรยากาศต่างๆและพอเห็นรูปก็อยากจะทําความรู้จักกับหมู่บ้านแห่งนี้มากขึ้นถ้าอย่างนั้นแล้ว วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้มาฝากเพื่อใครมีโอกาสเดินทางไปสัมผัสความลึกลับจะได้วางแผนกันถูกหมู่บ้านกระตืบตั้งอยู่ที่ไหนหมู่บ้านกระตืบเป็นหมู่บ้านที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาหน้าเมืองหินบูนแขวงขำม่วนประเทศลาวเรื่องราวของความลึกลับของหมู่บ้านกระตืบด้วยพื้นที่ที่ทำเลที่ตั้งของหมู่บ้านกระตืบซุกซ่อนตัวอยู่ในหุบเขา ขณะดเดียวกันก็ยังถูกล้อมรอบด้วยภูเขาสูงอีกทีหนึง่งเหล่านี้เองจึงเปรียบเสมือนดั่งพร้อมปาการธรรมชาติขนาดใหญ่ทำหน้าที่แบ่งเส้นกั้นอาณาเขตผู้ที่อยากจะเข้าถึงง่ายๆหากแต่ทางเข้าเพียงหนึ่งเดียวของหมู่บ้านแห่งนี้นั่นคือการลอดผ่านถ้ำเฮิร์บที่ถังมืดสนิทและจาเป็นต้องอาศัยแสงไฟฉายเป็นอุปกรณ์ช่วยนำทางซึ่งต้องใช้เวลาเดินเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณ การเดินทางไปยังหมู่บ้านกระติบไม่ใช่เพียงแต่ชัยภูมิที่ตั้งซึ่งฟังแล้วให้ความรู้สึกหรือกลับซับซ้อนแม้กระทั่งการเดินทางเข้าหมู่บ้านก็ยังเรียกได้ว่าต้องใช้ความอุตสาหะจากผู้เดินทางอยู่ไม่น้อยถ้ามาจากฝั่งไทยใกล้ที่สุดคือข้ามที่นครพนมท่าแขกวงเล็บขมวนหลังจากทำการติดต่อเช่ารถจากท่าแขกมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านนาคก พิกัด o g l e Map บ้านนาครกจุดนี้จะต้องติดต่อชาวบ้านเป็นผู้นำทางโดยว่าจ้างเรือให้ข้ามไปอีกฝั่งเมื่อขึ้นฝั่งแล้วต้องเดินเท้าและลอบผ่านป่าระหว่างทางก็จะต้องเจอกับภูมิทัศน์ของภูเขาและผืนป่าก่อนที่จะมาถึงปากทางเข้าถ้าไปยังหมู่บ้านกระตืดต่อไปไฮไลท์สำหรับการเที่ยวถ้ำเฮิร์บเป็นที่รู้จักกันว่าก่อนจะเดินทางเข้าสู่หมู่บ้าน ผู้มาเยือนทั้งหลายจําเป็นต้องลอดผ่านถ้ำเฮิร์บนณะจุดนี้จําเป็นต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยเพราะภายในถ้ามีจุดอันตรายอยู่หลายจุดทั้งหุบเหวร่องน้ําลึกและทางเดินที่มีซอกมุมต่างๆหากแต่เมื่อเดินเข้ามาภายในถ้าจะรับรู้ได้ถึงความกว้างใหญ่ประกอบกับร่องรอยของริ้วคลื่นผนังกําแพงถ้าก็ชวนให้ต้องมนสะกดซึ่งระยะทางของการเดินทางในถ้า ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง30นาทีก็จะถึงทางออกและเข้าเขตหมู่บ้านต่อไปวิถีเรียบง่ายหน้าหมู่บ้านกระติบหลังจากผ่านความลุ้นระทึกกับการเดินทางภายในถ้ำเฮิบและออกมาอีกฝั่งหนึ่งของถ้ำจนมาเจอเข้ากับหมู่บ้านกระติบอย่างแรกที่คุณจะสัมผัสได้นั่นคือบรรยากาศที่ยังคงไว้ซึ่งธรรมชาติและความเงียบสงบด้วยเพราะมีจํานวนสมาชิกของหมู่บ้าน อาศัยอยู่ไม่มากนักประมาณ13ครัวเรือนและยังคงดําเนินชีวิตด้วยวิถีเกษตรกรรมเลี้ยงสัตว์แบบดั้งเดิมและการพึ่งพาธรรมชาติเสียเป็นส่วนใหญ่นอกจากนี้ในหมู่บ้านยังมีวัดเก่าแก่ที่หลงเหลืออยู่เพียงเจดีโบราณและพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ประกอบเข้ากับความเงียบสงบของหมู่บ้านจึงไม่แปลกใจเลยว่าทําไมไม่มีใครมีโอกาสมาเที่ยวที่นี่ จะรู้สึกเหมือนเข้ามาสัมผัสอีกโลกที่เหมือนไม่คุ้นเคยมาก่อนเหล่านี้เป็นสเสน่ห์ที่ยากจะหาเจอเหมือนที่ไหนข้อมูลสําหรับการเตรียมตัวเที่ยวหมู่บ้านกระตืบการเตรียมเอกสารสําหรับนักท่องเที่ยวไทยที่อยากเดินทางมาเที่ยวหมู่บ้านจําเป็นจะต้องเตรียมในเรื่องของเอกสารต่างๆโดยต้องรายงานตัวต่อนายบ้านด้วยหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตและชําระเงินค่าเข้าหมู่บ้าน คนละ100บาทสําหรับคนที่ใช้หนังสือเดินทางผ่านแดนชั่วคราวานบ้านจะทําการเก็บไว้เพื่อนําไปสแตมป์ใช้เป็นหลักฐานในการเข้าพื้นที่การเตรียมอุปกรณ์ต่าง,างๆการเดินทางไปะยังหมู่บ้านกระตึบแม้อาจจะไม่ใช่เส้นทางสุดทรรหดแบบเบอร์แรงแต่ถึงอย่างนั้นการที่มีร่างกายที่เตรียมพร้อมก็เป็นเรื่องจําเป็นเพราะต้องผ่านสมรภูมิธรรมชาติต่างๆทั้งป่าเขาถ้ำ รวมถึงอากาศแน่นอนเลยว่าอุปกรณ์อย่างไฟฉายรองเท้าเดินป่าเสื้อผ้าที่แสแลว้รู้สึกกระชับตัวเคลื่อนไหวได้สะดวกและคล่องแคล่วรวมถึงน้ำดื่มสเสบียงอาหารต่างๆไว้สำรองพลังงานระหว่างเดินทางก็เป็นเรื่องที่จำเป็นไม่แพ้กันนอนค้างคืนที่หมู่บ้านกระตึบได้ไหมจริงๆแล้วภายในหมู่บ้านกระตึบนักท่องเที่ยวสามารถพักค้างคืนได้แต่นักท่องเที่ยว จะต้องเตรียมอุปกรณ์แคมป์ต่างๆมาเองโดยภายในหมู่บ้านจะมีลานสำหรับกางเต็นท์หรือจะให้นอนในกระตอ๊อมหรือกุฏิก็ได้เช่นกันสมฉายาคำาล่ำหรือว่าเป็นเมืองรับแลอย่างแท้จริงสำหรับหมู่บ้านกระตืมแห่งนี้หากใครมีโอกาสอยากจะสัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวพิเศษแบบไม่เหมือนใครเชื่อเลยว่าน่าจะตื่นตาตื่นใจอยู่ไม่น้อย